สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ เพื่ออัปเดตโครงการต่างๆของทางรัฐบาลเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอที่ฝ้ายจะนำมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนกันค่ะ โดยเฉพาะใครที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วเราก็จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปนะคะแน่นอนค่ะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากๆแล้วในเรื่องของรูปแบบของโครงการของรัฐนะคะ ตั้งแต่เมื่อครั้งโครงการของรัฐบาลลุงตู่ ซึ่งมีหลายโครงการมากๆเลยที่เราได้เจอกันเป็นประจำ นั่นก็คือชิมช็อปใช้ คนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน และก็โครงการอื่นๆอีกมากมายทีเดียวค่ะ แต่มาณวันนี้เราพบกันในโครงการของรัฐบาลนายกเศรษฐานะคะ นั่นก็คือโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่าน Digital Wallet บนแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการยืนยันตัวตน เปิดลงทะเบียน Digital Wallet ในวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 2567 นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ต้องยอมรับว่าโครงการ Digital Wallet เงิน 10,000 บาท ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั้นถูกพูดถึงกันมาตั้งแต่เมื่อต้นปีแล้วนะคะ และก็มีข่าวกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังมีความคลุมเครือในหลาย ๆ เรื่องค่ะ แต่ว่าณวันนี้เริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาแล้วนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้นี่เองค่ะ ที่คุณเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดแถลงข่าวว่า Digital Wallet โครงการเพื่อประชาชนนั้นพร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ทำการแถลงข่าวไปเมื่อวานที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองค่ะ โดยได้ชี้แจงและเน้นย้ำในเรื่องของการลงทะเบียนภาคประชาชนนะคะ ซึ่งจะเปิดให้กลุ่มสมาร์ทโฟนลงทะเบียนในวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 2567 นี้เท่านั้น ขั้นตอนการลงทะเบียน Digital Wallet ของกลุ่มสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และก็ Android และก็ย้ำว่าจะไม่มีการส่งลิงก์หรือโทรศัพท์ชักชวน หรือส่งข้อความไปทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อชักชวนลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนและไม่เคยยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐมาก่อน ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมานะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่ะ จากนั้นก็ให้กดยอมรับเงื่อนไขในโครงการทั้งหมด 3 ข้อ ซึ่งประกอบไปด้วยเงื่อนไขผู้รับสิทธิ์ เงื่อนไขโครงการ และก็เงื่อนไขแอปพลิเคชัน โดยจะต้องกดยอมรับเงื่อนไขทั้งสิ้น 3 ครั้งด้วยกัน ต้องกดให้ครบถ้วนค่ะ เพราะถ้าไม่ครบถ้วนก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดีนะคะ จากนั้นระบบก็จะให้กรอกเลขบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ กรอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด และที่อยู่ตามบัตรประชาชน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถ่ายรูปตัวเองด้วยโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันตัวตน โดยให้มีการขยับหน้าเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ระบบจับได้ว่าเราเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่รูปภาพค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานิ่งจนเกินไประบบก็ไม่สามารถจับเราได้ว่าเราเป็นคนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนยันว่าเราเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่รูปภาพ จากนั้นระบบจะส่งข้อมูลในบัตรประชาชน และรูปที่ถ่ายไปที่ทะเบียนราษฎรหรือว่าทะเบียนราษฎร เพื่อตรวจสอบว่าเป็นตัวจริงตามข้อมูลบัตรประชาชน และมีรูปตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎรหรือไม่ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 วันนะคะ จากนั้นกลับมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ถ้าข้อมูลตรงให้ดำเนินการต่อเลย โดยการสร้าง Username Password และ PIN Code ก็ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนในการยืนยันตัวตนนะคะ หน้าตาของแอปพลิเคชันทางรัฐต้องเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐนั้น ให้เราไปดาวน์โหลดโดยตรงจาก App Store สำหรับผู้ใช้ iOS และ Play Store สำหรับผู้ใช้ Android นะคะ กรณีนี้ก็เข้ามาที่ Play Store ค่ะ คลิกเข้ามาที่แว่นขยายค่ะ คลิกขึ้นมาแล้วก็ search คำว่าทางรัฐได้เลยนะคะ ซึ่งของฝ้ายได้ดาวน์โหลดไว้แล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่แล้วค่ะ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลย ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลด ตรงคำว่าเปิดที่เป็นสีน้ำเงินจะขึ้นว่าติดตั้งนะคะ ก็ให้กดติดตั้งลงโทรศัพท์มือถือได้เลย ส่วนฝ้ายได้ทำการติดตั้งไว้แล้วเรียบร้อย ก็จะขึ้นสถานะว่าเปิดนะคะ ไม่งงนะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐลงโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าได้เลยค่ะ